สวัสดีครับ ก็หลังจากเราสร้าง Google Site นะครับ สร้างเว็บไซต์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราต้องการจะให้คนอื่นนะครับ เข้ามาดูเว็บไซต์ของเรานะครับ เราก็จะทำการเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ ซึ่งขั้นตอนการเผยแพร่เว็บไซต์นะครับ จะมีขั้นตอนอยู่แบบนี้นะครับ อันนี้ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะครับอ่ะ ไปดูนะครับ อันนี้สมมติว่าเป็นเว็บไซต์ของผมนะครับ เนื่องจากว่าเว็บไซต์เมื่อกี้ผมสร้างขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เรามาตรงรูปคนอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มอะไรสักหน่อยแล้วกัน นะครับ เพิ่มเว็บไซต์สักหน่อยนี่ ให้เรามาตรงรูปคนตรงนี้นะครับ เห็นไหมเขาก็จะบอกว่าแชร์กับผู้อื่น คลิกลงไปหนึ่งครั้ง เมื่อคลิกลงไปนะครับ เขาก็จะมีตัวตรงนี้ เห็นไหมครับคำว่าการเข้าถึงทั่วไป บางครั้งถ้าเราใช้เมลขององค์กรนะครับ มันก็จะมีคำว่าจำกัดให้เราคลิกลงไปหนึ่งครั้งนะครับ และเลือกคำว่าทุกคนที่มีลิงก์ ทุกคนที่มีลิงก์ เมื่อเป็นทุกคนที่มีลิงก์เสร็จนะครับ เขาจะเปลี่ยนเว็บไซต์ที่เผยแพร่เนี่ยเป็นคำว่าสาธารณะ นะครับ เมื่อเป็นสาธารณะเสร็จให้เรากดคำว่าเสร็จสิ้น เมื่อกดเสร็จสิ้นเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดตรงคำว่าเผยแพร่ตรงนี้ปุ๊บ เมื่อกดเสร็จนะครับ เขาจะเด้งชื่อตรงนี้มา ชื่อตรงนี้คือชื่ออะไรนะครับ คือชื่อ ที่เป็นชื่อ ยู อาร์ แอล ของเรานะครับ เช่นสมมุติผมอาจจะเอาเป็น สมพงษ์เลย อ่าสมพงษ์ พอเราพิมพ์เสร็จนะครับ ถ้าเขาติ๊กถูกแบบนี้ แสดงว่าเขาใช้งานได้ นะครับ เว็บไซต์ของเราก็จะเป็นชื่อแบบนี้นะครับ site dot google dot com อาจจะถ้าของใครใช้เมลที่เป็นเมลส่วนตัวอาจอาจจะเป็นคำว่า view แล้วก็ตามด้วยชื่อที่เราตั้งนะครับ อันนี้ของผมเป็นเมลองค์กรเขาก็จะได้เป็น pytc dot ac dot th ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วกดคำว่าเผยแพร่ เมื่อกดเผยแพร่เสร็จนะครับ เราสามารถดูเว็บไซต์ของเราได้ยังไง คลิกตรงจุดสามจุดตรงนี้นะครับ คลิกตรงอันเล็กๆ แล้วดูเว็บไซต์ที่เผยแพร่ นี่นะครับ เราก็จะได้ ยู อาร์ แอล ด้านบนตรงนี้มา ถ้าเราสังเกตเห็นไหมมันจะมีคำว่าสมพงษ์คือชื่อที่ผมตั้ง เราก็เอาตัวเนี้ยนะครับ ไปให้กับเพื่อนของเราหรือเอาไปให้กับนักเรียนนะครับ แต่ตรงนี้มันก็จะยาวอยู่นะครับ ซึ่งเขาก็จะมีหลาย ๆ เว็บไซต์นะครับ ที่ทำการย่อให้ ยู อาร์ แอล ตรงนี้สั้นลงนะครับ ลอง search ดูนะครับ แต่เนี้ยคือการเผยแพร่ เช่นผม search ใน Google เลยว่าย่อ ยู อาร์ แอล ย่อย่อลิงก์นะครับอ่ะผมใช้ตัวแรกก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แล้วเราก็วางลิงก์ของเราลงไป กด short ยู อาร์ แอล นี่เห็นไหมครับ เขาก็จะมีลิงก์ตัวนี้ นี่ลิงก์สั้นๆเนี่ย แล้วก็ก๊อปลิงก์ไป แล้วก็เอาไปให้นักเรียนได้นะครับ เพื่อให้ ยู อาร์ แอล มันสั้นลง นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ การเผยแพร่เว็บไซต์ จาก Google Site นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ยังไงอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ทั้งในฝั่งของ YouTube และก็ในฝั่งของเว็บไซต์เองก็ตามนะครับ ขอบคุณครับ